อ่าวันนี้เราก็มาอะไร ฮะ
เจาะลูกเรียน
แกะทุเรียนค่ะ นี่ค่ะ ทุเรียนใช่ไหม ไหนท่านโตดูดิกล่องทุเรียน
อืมอ่ะ
แม่เดี๋ยวดีๆอันนี้ตาก็กินลูกชิ้น
ผมก็ตามนี่เลยค่ะ
อืม อ่ะ
เรียนแกก่อน
ทุเรียนค่ะทุเรียน นี่ค่ะโอ้กล่องใหญ่มาเลยแม่ปามีดมา โอเครอตรงนี้นะแป๊บนึง
อันนี้หนึ่งนิดนึง
แม่เอามีดก่อน ตัวแกะเลยแกะได้ไหม แม่เอาอันนี้ก่อน
ตุ๊กตุ๊ก เยอะตุ๊ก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 
แล้วแกไปไว้ไหนไม่เห็น เอาทางนี้ลอง จะโดนเสือใหญ่ นั่งลง จะโดนมีด เอาดิ ทางไหนนะ อ๋อ ตาเอาไม้ไปทิ้งไม้ลูกชิ้นตัวเอง
แม่ใส่ได้
เออ อันนั่งลงแม่ทำให้ ของยาย นั่นแหละ โอ้ย ระวังหนามมันนะคะเข้าใจไหม
เดี๋ยวต่อไป แม่จ๋าเอากันจิตจับนี่เงินเตี้ย
ระวังระวังหนามมันไม่กี่ลูก
มันตัว
เออดูดูดูถอยก่อนถอยก่อนแม่ตะแคงก่อนถอยตัวถอยแม่ตะแคง
อันในตู้เดียวมันเต็มใจหนอน
อ่ะตะแคงให้ให้นี่ดูด้วย นี่ค่ะทุเรียน อ่า
มันนก
แม่ดึงออกมาถอยออกมาตาถอยมาตรงนี้ตาอยากเข้าไป ตัวไปตรงนี้ ตามาตรงนี้
มา ต้องงานมาต้องงานต่อ
เออมาอยู่ข้างหลัง
โต
มันต่อหลังมันต่อหลัง เอาอันนี้ลอง มันจะโดนนี่ เดี๋ยวถอย
มันถอดตัวที่น่ะ
สองอันสุกหรือยังอันนี้
มันถูกแล้ว
โอ้ นี่ค่ะหนึ่งลูก ตาตาอย่าจับน้ำอย่าเพิ่งจับ
ไอ้ต้าจะจากมันนี่
เออเออเออมัน
กระดาษ กระดาษของคือกระดาษ กระดาษ
ว้าย
นี่ไงค่ะกระดาษกระดาษกระดาษสบู่
ลูกหนึ่งโตะระวังนะ
เดี๋ยวผมดึงอ่ะ
โตะระวัง นี่ไข่ลูกหนึ่งโอ้ นี่ไงสองลูก โอ้ สองลูก ใหญ่มาก
มันได้เยอะ
เออ
ไอ้มันชิบ อันตกลงอ่ะ
เอามาใกล้ๆกล้อง โอ้โหลูกใหญ่มากค่ะ โอ้ใหญ่ไหม
เด็ก
ใหญ่ลูกแน่โดนไหมล่ะโดนมือไหมล่ะ
นี่ ตอนนี้
มาแม่ผ่าให้
หนูได้ติดตา
แม่จะผ่า
ตุ๊กตา รอดูนะ วิ่งทางนี้
ตัวนั่งลงตรงนั้นแหละตัวนั่งลง
วันนี้ตอน จบมาจิบ
เอาไม้มาที่นี้ นั่งลง
จิบ มันตัง
ลูกไหนเดี๋ยวดู ลูกไหนสุกเลย
มันถูกมันถูกไอ้ตายเอาอันนี่ทำไมดูไม่กระถูกไหม
ไอ้ลูก อันไหน
อันนี้มัน
อันนี้น่าจะสุกกว่ามั้ง
อันนี้อันนี้
เอายายจ่อยมาพอดี
ไม่ใช่จ้า อันนี้อันนี้ตู้เดียวตู้เดียวไม่ใช่ตู้เดียว
เรียน
นี่มันอันอันต่อ
ลุง
นี่มันนี่มัน
ปู่กับลุงต้นส่งทุเรียนมาให้ค่ะ
นี่
ตรงมาทางนี้ตรงมาทางนี้
มันได้
เออเออ
วะ
อย่าเพิ่งมาใกล้มันอันนี้ แม่ว่าลูก
อ้าวมันเจ็บ อันนี้
แม่ว่าลูกนี้น่าจะสุกกว่ามั้ง
นี่นี่ใจดู
ผ่าลูกนี้ ลองดูสักอันนี้สักซีกหนึ่งโอเคไหมโอเคไหม
เอากระต่ายนี่
เออเออวางไว้นี่เออระวังระวังเดี๋ยวแม่ผ่าผ่าดูสักหน่อยหนึ่ง
มันมัน นี่มันนี่นะ
ผ่าดูสักภูหนึ่ง
แต่มันสุกเลย
ภูน้อยๆท่านที่สุกดอก
อะไร
เอามือมาเนี่ยแม่ ด่า
ป้าผู้ใดซื้อทุเรียนมาให้ล่ะ
ลุงต้นฝากทุเรียนมาให้บอกยาย
ดูดู
อืม
ค่ะ
ลุงเตียนกับลุงต้นกับปูบอก
ดู ลูกขอบกินตังไง
เออ
นั่ง
เออกินคำใหญ่เออ
ตักเลยนะมันดักเลย
เออ เออเออเออ เออ
มันดักเลย
เออกินเถอะกินเถอะเดี๋ยวบอกลุงต้นส่งมาให้ใหม่
เอาขอบคุณไปขอบคุณครับเนี่ยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับลุงต้นเร็วขอบคุณค่ะในกล้อง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอาก้อน
โอ้มันยังไม่สุกหรอกลูกมันยังแข็งอยู่เลยนะ มันแข็งอยู่เลยเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวรอ เออมันยังแข็งอยู่เลย เอา
ทุเรียนพันกว่า
นี่หมอนทอง ของแท้
อย่า
มันยังไม่สุกค่ะเดี๋ยวรอมันสุกก่อน
อย่า
แค่นี้เออปิดไว้ก่อน
มันที่ดังตูมันดูแล้ว
เออเอออ่ะโอเคบ๊ายบายก่อนเดี๋ยวรอมันเดี๋ยวรอมันสุก
ไอ้ใจ ไอ้ใจต่อยกิน
ครับเดี๋ยวรอมันสุกเดี๋ยวเราจะแกะให้กินบ๊ายบายก่อนบ๊ายบา
ไอ้
ย
มันได้เจ็บนะมันไม่
<laughs> อ๋อจะแกะลูกนี้ด้วยเหรอเอออ่าโอ้ย
มัน
ยังไม่สุกสักลูกหรอกรอมันก่อน
อันตุกตูมันจะดังตู
อันอันนี้มันสีมันคนละอันอันนี้มันยังอันนี้นะแม่ว่า
ไม่ได้
เฮ้ยเอาเอาเอาลูกน้อยๆก่อน
ตุกมันมันไม่
เออมันยังไม่สุกรอมันสุกก่อน
มัน จิตน้องจิตได้ดอก
อืม ไปก่อน
ปันว่าจะของกินนะลูก
แม่มันที่ดัง มัน มันตุกแล้วน้องอันนี้
อย่าเพิ่งเอามือมาใกล้มือออกก่อน
มัน
ปันว่าจะของกิน
มือออกก่อน เอาแต่ลูกลูกนี้ก็ยังส้ม
อ้าว
เออลูกนี้นิ่มนะเออลูกนี้นิ่มว่ะลูกนี้นิ่มอยู่กินได้อยู่ตัวกินได้อยู่
ดังกินเหรอ
เออนิ่มอยู่ลูกนี้
อันนุ่ม
<laughs> น่ะเออมันนิ่มอยู่ลูกนี้ลูกนี้เอาไว้ก่อน ลูกนี้เอาใส่ไว้ก่อนนะคะนี่ค่ะ
ก็แข็งอยู่อ่ะ
เออมันแข็งอยู่ลูกนี้
จะดัง
เออนั่นโอ้ยอย่าบีบแห้ง <laughs> แม่แกะให้
ว่าพอดีแต่ไปแต่บุญกินกับข้าวนะ
เออ
อุ้ยมันมีแต่
เออเออเดี๋ยวแม่แม่แกะให้นิ่มพอดี
กับข้าวแดงตะ
อ่ะให้ยายใจชิมดูอ่ะให้ยายใจชิมดู
กับข้าวแดงตะบุญเลยเนี่ย
แต่เดี๋ยวแม่แต่งให้โตะ
มันดังมัน มันเนียงมันนุ่มเลยมันนิ่ม
เออเดี๋ยวชิมเดี๋ยวแม่แกะให้นี่ไง
อายุอ่ะ
มันนุ่มไอ้นั่นนั่นนั่น
หมอนทองมา
แหละ
หมอนทองมายาย
อืม
หมอนทอง
ทำไมไม่กินอ่ะ
มัน อันนิ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แกะให้ก่อน
อันนุ่มเลย
ชิมดู
เดี๋ยวรอ
มันก็แก่
เออ
เอา
<laughs> กีตาไม่กินเดี๋ยวโอ้ยมือออกก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย
กินตาม
อ่ำตาชอบ
อืม รอรอ
ที่จะได้ต่อ
แต่ว่า
ทำไมจะดับไปทำ
แต่ว่าแกผู้เดียวไอ้มันอีกจะสองมือค่อยพาอีกมันค่อยสิสุกแห้งกว่านี้แม่นบ่
นี่ที่ต่อกิน นะต่อกิน
มันยังอันนี้อยู่แม่นบ่ ยังอันนั้นอยู่ เออปอกแต่ผู้นี้มันก็พอ
นี่นะที่ต่อกินได้
อืม อืมเออเรากินได้
ตาทำไมไม่กินล่ะตา
ตอนที่จะได้ตอน
ตาไม่ชอบ
อาจารย์ไม่ชอบ
อุ้ยมันดู
มันเป็นรูนั่นแหละมันเป็นน้ำอย่าเพิ่งมาใกล้มีดแม่นะแม่แกะให้พี่
เป็นหนาหรือเปล่า
เอา bye bye ก่อน bye bye ขอตัวกินทุเรียน
อ้า
bye bye เดี๋ยวเราขอตัวกินทุเรียนก่อนนะ
มันไม่ต้อง อีดอมันไม่ต่อ
อ่ากดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องจุน
อะไรได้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 
bye bye เก่งเก่งมากค่ะ
ผมจะได้เลย
เก่งมากค่ะ ไม่บอกให้